ไหมซอนี่เป็นสามถ่วงก็สามารถใช้กับคนตาบอดได้ เขาจะมีถ่วงหนึ่งไว้เดิน
ค่ะ
ถ่วงหนึ่งไว้ตีนาที อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ตีชั่วโมง สมมุติว่าถ้าสิบห้านาทีเขาก็จะตีเสียงหนึ่งติ้ง สมมุติว่าเป็นสามโมงเขาก็จะตีแต่งแต่งแต่ง
คือเสียงจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
คือเสียงมันจะไม่เหมือนกัน แล้วพอครึ่งชั่วโมงก็จะตีติ้งติ้งแล้วก็แต่งแต่งแต่งเนี่ย
อืม
เหมือนกันคือนาฬิกาจะตีทุกสิบห้านาที
ใช่ใช่แต่ว่าจะตีชั่วโมงไม่รู้ทุกครั้ง แต่เรือนเมื่อกี้ที่เราดูสามลานพิเศษตอนนั้นก็คือแทนสิบห้านาทีแทนที่จะตีดังติ้งเขาตีเป็นเพลงไปเลย
อืม
ตีเป็นเพลงตึ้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 ง แต่อันนี้เขาจะตีติ้งหนึ่งตึ้ง เอ่อถ้าถามว่าโบราณรุ่นนี้โบราณกว่า
อ๋อ
แต่ถ้าถามว่าเพราะรุ่นนั้นเพราะกว่า
ครับ
แต่เคยมีฝรั่งมานะ
เอาค่ะ
มาเที่ยวในนี้เสร็จแล้วผมก็เคยถามว่า ยูลองคิดว่าในนี้เรือนไหนมีค่าที่สุด
นั่นสิเรือนไหนมีค่าที่สุดยังไม่ได้ถาม Sunthorn เลย
ไม่ไม่ สำหรับ ความคิดเขากับคนไทยไม่เหมือนกันนะ
ครับ
คนไทยต้องคิดว่าโอ้โหต้องหรูหรูต้องอะไรอะไรเงี้ย
อลัง
ใช่ไหม
ครับ
แต่เขาชี้ไปที่เรือนเนี่ยเขาบอกเนี่ย handmade ทั้งเรือนเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยที่ฉลุเนี่ย
อ๋อข้าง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 ๆตรงข้างๆเสา
เออ เขาบอกถ้าในสายตาของพวกฝรั่งเนี่ยเรือนเนี่ยจะเป็นเรือนที่
ทำมือ
ในการเรือนอย่างนี้นะ
ค่ะ
ที่ทุกวันนี้ที่เราตอนเช้าๆเราได้ยินไหมตอนแปดนาฬิกาที่ ที่เขาจะได้ยินเสียงตึงตึง
อ่า
ได้ยินครับ นะฮะ
คือ
ตึงตึงอันนั้นก็ใช้นาฬิกาพวกนี้ทำน่ะ
นี่เหรอคะ
อ๋อเหรอครับ
นี่จุดกำเนิดเสียงตอนเข้าเข้าเรียน
เสียงเนี่ยทุก ทุกวันนี้เขาใช้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟัง
อ๋อ
เสียงนี้เลยแหละ
ใช่ครับ
ใช่ นี่เสียงที่โรงเรียนฝนเลย
รู้สึกว่าเข้าเรียนสายแล้ว
ที่โรงเรียนมัธยมใช่
พอได้ยินคนที่ชอบนะพอได้ยินแล้วมีความสุขนะ
ใช่
บางครั้งนอนไม่หลับว่าเมื่อไหร่มันจะตีให้ฟังอีกทีนะ
<laughs> เพลิน
ไอ้กลุ่มนี้กลุ่มนี้เขาเรียกลอนดอนยักษ์กลุ่มนั้นเขาเรียกลอนดอน
ๆอ๋ออย่างนี้เรียกนาฬิกาลอนดอน
นาฬิกาลอนดอน
อ่าเคยได้ยินไหมลอนดอน
ครับ ครับ
ตอนแรกผมนึกว่ามันผลิตที่ลอนดอนไม่ใช่ใช่ไหมคะ
จริง ไม่ใช่มันไม่ของเยอรมันแต่ว่าเมืองไทยไม่รู้สมัยก่อนทำไมเขาสั่งจากเยอรมันเองไม่ได้ เขาต้องผ่านลอนดอนเขาก็จะเขียนว่าสั่งจากลอนดอนเนี่ยมันจะมีเขียนเลยนะ
ครับ
สั่งจากลอนดอน
ซึ่งก็ต้อง
อืม
ก็
ไกล ขึ้นมาอีก
ก็เลยชาวบ้านก็เลยเรียกว่านาฬิกาลอนดอนตั้งแต่นั้นมาก็เลยกลาย
อ๋อนาฬิกาหน้าตาอย่างนี้เราจะเรียกนาฬิกาลอนดอนครับ
เออลอนดอนแต่ว่า มันมี มีบางอย่างที่มันเป็นเรือนอย่างทางนี้มันจะเป็นสีครีมสีอะไรพวกนี้ละ
ค่ะ
อันนี้ก็ผสมสีสีครีมมันก็จะแพงแพงกว่าสีขาวขึ้นอีก
อ๋อเหรอครับหน้ามันเนี่ยเหรอครับ
หน้าหน้าครีม
อ๋อหน้าครีมนี่แพงขึ้นมาอีก
เออ
ครับ
มันจะมี
ยังมีแพงกว่านั้นอีกเหรอคะ
มีหน้าหน้าสีฟ้า หน้าสีเขียว หน้าสีเหลือง
สมัยก่อนสีเขียวทำ
พวกนั้นยิ่งหายากใหญ่เลย
หายาก
ผมยังหาไม่ได้เลย
ฟ้าทำยาก
อ๋อเหรอครับ
เคยกินช้อนไหม
อ๋อ
ช้อน
เพราะ
เคยครับ
ช้อนเขียวเขียว
อ่าฮะ
หรือปิ่นโตเขียว
อ่าค่ะ
อ๋อ
เขียว
มันคือโลหะเคลือบ
ใช่
ฮะ
อ่ามันเป็นงี้ข้างในเป็นสังกะสีอ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เคลือบด้วย
ฮะ
เคลือบด้วยสีจริงๆแล้วมันก็คือสีชนิดหนึ่งที่มันแข็งมากสีคุณภาพสีของเขาอ่ะเขาจะละเอียดแล้วก็เนียนกว่าเยอะ
ฮะ ครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเวลาเขาเผาแล้วมันก็จะเนียนกว่า
แล้วเงาสวย
เงาแล้วก็มีสีสันมีอะไร
ทริคของนักสะสมคือจะต้องมีตัวอักษรไทยอยู่ใน
ตัวอักษรไทยหรือตัวเลข
ใช่ใช่
อยู่ใน
ไทย
อยู่ในตัวนาฬิกา
เออถ้าเจอเจอปุ๊บก็โอ้
ถ้าเจอ
ถ้าเจอต้องซื้อ
โห
แพงกี่เท่านะครับพี่ Sunthorn
ประมาณอีกสองเท่า
อีกสองเท่านะ
เขาก็ซื้อกัน
โอ้โห อุ้ยเราไม่รู้นะเราคิดว่ามีเลขไทยมีภาษาไทยแล้วไม่ได้ช่วยให้ราคาดีขึ้น
โอ้ยไม่เกี่ยวเลย
ตามจริงดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
จริงๆแล้ว มันเป็นของหายากอ่ะ
ครับผม
มันเป็นของหายาก แล้วไอ้พวกนู้นที่มีไส้ออกมาเนี่ยเขาเรียกกระสือ
ไหนคะ
อืม
นี่ไงนี่ไงมันจะมีไส้ออกมาข้างนอก
อ๋อที่เป็นกลมๆออกมาเนี่ย
แล้วนาฬิกาพวกนี้ส่วนใหญ่แล้ว ได้มาแต่ละเรือนไม่เคยซ้ำเลยนะมันจะเหมือนกับว่าตู้มันใช้ handmade แล้วเฉพาะตู้เดียวตู้เดียวเลยนะ
ทำเฉพาะเลยเหรอ ครับ
มันจะไม่ซ้ำเลยนะแล้วมันจะแปลกๆนะตู้มันจะแปลกๆและสวย
ครับ
เป็นสลักมืออะไรเงี้ยแต่
ใช่เหมือนกับใช้ handmade อ่ะ
ผลว่าตัวที่เป็นไส้อย่างนั้นก็สวย
แต่นี่เป็นร้อยปีนะ พวกนี้ร่วมร้อยปีแล้วนะอย่างน้อยต้องมีแปดสิบปีร้อยปี
โบราณวัตถุ
โบราณมากเลย
อืม
เป็นเป็นนี่นี่
ตัวนี้อะค่ะ
เป็นหน้า
ตัวนี้นี่หน้าหน้าเจ้า
อันนั้นใช่ไหมที่มีกระจกอยู่
เออ เจ้าทะเลนะ
ไปดูแบบที่ดึงตั้งเอาดีกว่า
อันนี้อันนี้เขาเรียกกุ๊กโก
กุ๊กกู
ถ้าลูกลูกถ่วงเล็กๆเนี่ยเขาจะเดินแค่วันเดียว
เราก็ต้องมาดึงใหม่
ต้องมาดึงขึ้นมาใหม่
นะคะ
แต่ถ้าลูกถ่วงใหญ่ๆเนี่ยจะเดินได้เจ็ดวันแปดวัน เพราะกุ๊กกูนี่เขาไม่เรียกเป็นเรือนนะถ้าถ้านักเล่นด้วยกัน
นะคะ เขาเรียกเป็นอะไร
เขาเขาเรียกเป็นลัง
อ๋อเหมือนรังนก
เออก็บอกว่าได้ได้กุ๊กกูมาลังหนึ่งลัง
อะไร
อ๋อ
ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อรังใหญ่
เขาเขาเออเขาก็
ครับ
เรือนใหญ่
จะพูดถึงศัพท์ศัพท์ที่เขาพูดกันว่าได้ลังใหญ่ลังเล็ก
Toute la nuit.